เลททองคำรุ่นรวยพันล้านสองขนาดไซส์น้ำหนัก 1 บาท หรือเทียบเท่าเลสขนาด 2 บาท กับดีไซน์งานเลี่ยมกรอบทองคำแท้บริสุทธิ์ 90% เลอค่างานฝังเพชรแท้ ยกซุ้มหัวสิงฝังเพชรแท้ขนาดน้ำหนัก 1 ตังไฮไลท์อยู่ที่งานเลเซอร์รบยพร้อมทั้งลงยาเลี่ยมทองแบบตัดขอบตรงเพื่อเก็บรายละเอียดของตัวเลสหน้ากลางยกซุ้มหัวสิงอย่างหนาป้องกันจมูกหลุดโดดเด่นงานเลี่ยมทองคำแท้บริสุทธิ์รับเข้ากับหัวเลสฝังเพชรแท้สี่มุมเพื่อป้องกันทุกจุดได้อย่างแท้จริงอันเลสเป็นแบบเรียบเกลี้ยงเงาดีไซน์งานเลี่ยมแบบกล่องเป็นชิ้นเดียวแบบไร้รอยต่อมีแผ่นทองเชื่อมต่อกับสายและกรอบเลสสายทองคำแท้บริสุทธิ์ 96.5 น้ำหนัก 3 บาทให้อารมณ์เต็มหน้าเลสแบบจุใจสำหรับคนที่อยากใช้งานแบบยาวๆห้างทองรักสิริคลองหลวงหน้าตลาดสดไอยราภูมิใจนำเสนอกับงานเลี่ยมทองคำแท้งานเลี่ยมเกรดพรีเมียมคุณได้บูชาอย่างมั่นใจเลสอันทรงคุณค่าที่ผ่านการออกแบบในสไตล์ของคุณ ยืนหนึ่งด้านงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงฝีมือช่างทองในตำนานของร้านเราบุกมาใช้บริการกันได้ที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีหรือสำรองคิวช่างผ่าน Facebook หรือ LINE ให้มันจบที่รักสิริคลองหลวง